นานเท่าไร เรายังคู่กัน
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
ตรงข้ามกับหนูเลยก็คือ
เสียงสั่น
ตรงข้ามแล้วนี่หนูเริ่มค
ถึงก็ต้องหันมาดู
<laughs> ตรงข้าม
ลามแล้ว
คือ <laughs> โอ๊ย
โอ้ยอย่างองอย่างเงออย่างเงอ
ครั้งจะ ทุกคนจำได้ไหมครับ สัมภาษณ์ครั้งแรก
พี่ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยร้องเพลงให้ฟังหน่อย
อะไรนะ
ก็แม่ก็ขอบคุณแพมแหละเพราะว่าหนูก็รู้สึกว่า เออ หนูก็อนุญาตให้ตัวเองแบบมีความสุขมากขึ้นเพราะตัวละครแพมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ตาย
อืม
โหแต่งหน้านานมากอะ
เงยหน้าไปเงย
ว่าจะไม่ลองแล้วเนี่ย
ขอทิชชู่หน่อยเถอะ
เอาให้เอา
<laughs> คือหนูไม่ได้เศร้านะ
มันคือน้ำตาแห่งความสุข
คือหนูก็รู้สึกว่าหนูก็คงผูกพันกับแพมแหละแล้วก็ขอบคุณแพมในหลายๆด้านนะคะใช่ รู้สึกค่ะ
ค่ะ
<laughs> โอ้โหว่าจะไม่ร้องสัมภาษณ์แรกร้องเลยเหรอ
sensitive นี่ยังไม่เริ่มเข้างานเลยนะครับทุกคน
เอองั้นหนูจะไม่พูดอะไรแหละ
สวยเลย โอเคสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าดอกรักเป็นเหมือน เพื่อนสนิทมากๆของหนูคนหนึ่งเลยอ้าว
<laughs>
ไม่ก็หนูรู้สึกว่าการที่ได้เจอดอกรักมันเหมือน มันทำให้เราได้เห็นตัวเองในอีกมุมหนึ่งความสดใสในตัวเราที่มันมีขนาดนี้เลยนะเพราะดอกรักความแบบ มองโลกในแง่ดีของดอกรักหลายๆอย่างมันทำให้ หนูรู้สึกว่าหนูมีความสุขกับชีวิตมากขึ้นอะไรเงี้ย ใช่
อ้าวร้องกันหมด
อย่า ก็ ใจหายแต่ก็ดอกรักก็จะ อยู่ในหัวใจหนูตลอดไป
อืม
พี่แพมด้วยนะคะ
ค่ะ ดอกรักก็จะอยู่ในหัวใจพี่แพมตลอดไปเหมือนกันจริงๆ
อืมงั้นพี่ขอออกจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน
นะคือรู้สึกว่าแบบอยากขอบคุณตัวละครดอกรักด้วยแหละเพราะว่า คือถ้าไม่ใช่ดอกรักที่แบบเป็นดอกรักแบบนี้อะไรเงี้ยก็คงไม่ได้รู้สึกมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็ ตัวละครทุกตัวจะอยู่ในใจหนูตลอดไปค่ะ
สอนให้รู้ว่าคนดีมันมีอยู่ในโลกครับ <laughs> รู้ไหมที่กระซิบกันนะไมค์มันอยู่ตรงนี้นะ
ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่ ติดตามแล้วก็อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่วัน Pilot EP 1จนวันนี้วันสุดท้ายแล้วก็ ขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆที่ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องของเราเหมือนกัน แล้วก็
ใช่ค่ะ
คอยมาปั่นเทรนให้เราเนาะทุกวันเสาร์เลย
ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะคะ แล้วก็ฝากไปฟังเพลงของพวกเราด้วย ถึงซีรีส์จะจบแล้วก็ย้อนกลับดูซีรีส์ได้
ใช่เผื่อใครคิดถึง
ใน YouTube ใช่เผื่อใครคิดถึง
ค่ะ ค่ะฟังเพลงของบอนนี่ด้วยเพลงชื่ออะไรคะ
ใช
ใช่เพ่ลงของวันนี้ก็น่ารักมากเพราะมาก
ฝาก ฟังเพลง Between Us นะคะ แล้วก็เพลงไม่อยากจูบเธอในฝันของพวกเราแล้วก็พี่สินด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอต่อกล้องนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ได้สบตาก็รู้ว่าคำนี้ยังเป็นของฉันและเธอเสมอที่รักทุกครั้งที่ได้ยินคำว่า รัก ใจยิ่งฉันต้องการเธอมากเท่าไร ยิ่งมองไม่เห็น เลย งั้นละเข้าใจ ถ้าฉันไม่เคยเจอเธอยิ้มมาถ้าฉันไม่เคยได้สบสายตา พยายามแล้วจะไม่คิดจะไม่คิดแต่มันก็ไม่ง่ายเลยสักนิดเลยสักนิด อยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ไป พยายามเท่าไรมันก็เท่านี้ ทำยังไงเมื่อเราใกล้กันแค่นี้ แค่เป็นเพื่อนที่ดีก็ดูจะยากเกินไปห้ามใจใกล้เธอทนอยู่ใจไม่ไหว ไม่เคยจะไม่คิดไกลถ้าฉันคิดไกล กับเธอ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับเอมี่และบอนนี่
ค่ะสวัสดีค่ะเอมี่นะคะ
สวัสดีค่ะบอนนี่ค่ะ
คำว่าที่ฉันยกให้เธอนะ ที่รัก แค่เราได้เจอเพียงได้สบตาก็รู้ว่าคำนี้ยังเป็นของฉันและเธอเสมอ ทุกครั้งที่ได้ยินคำว่ารักในใจมันนึกถึงเพียงแค่เธอ อยากให้รู้ไว้ว่าอ้อมกอดนี้เป็นของเธอ นะ ที่รัก
โอ้ย
ทุกคนพร้อมใจกันเงียบมากอะ
โอ้โห พร้อมมากพร้อมมากนะครับ
มันอยู่กับเพื่อนเนาะ
มันอยู่กับเพื่อน
แต่นี่อยู่กับอะไรนะ
อยู่กับแฟน
พูดได้เต็มปาก
แฟนเหรอ
และ EP สุดท้าย
ก็ไปดูนะคะ EP
เอาเลื่อนขั้นหรือยัง
เอายุดอีกแล้ว เอาอีกละเอาอีกละ
อ่ะโอเคโอเค
เพลงอะไรคะคุณแพม
ชื่อเพลงว่ายังคู่กันค่ะ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ล่ะ
ก็
<laughs> ก็ต้องลองไปฟังเนื้อเพลงดูว่า มันมีความหมายว่าอะไร
โอเค
ก็ไม่รู้ทำไม ตอนนี้ฉันมองเธอไม่เหมือนที่เคย เธอนั้นดูไม่เหมือนครั้งแรกที่เจอ วันนั้นชอบเธอแต่ไม่รู้กลายเป็นรักไปตอนไหน จำไม่ได้แล้วว่าตัวฉันไม่มีเธอนั้นเป็นยังไงลืมหมดแล้วว่าตอนนั้นแต่ละวันมันเป็นเช่นไรเพราะฉันมีเธอมานานเกินไปคงไม่ชินเธอจะต้องหายไป ก็ขอให้นานเท่าไร เรายังคู่กัน
ตอนร้องนี่
ฟังเพลินหนูลืมร้องเลย
ตอนร้อง รู้ไหมว่ามีคนอื่นอยู่ด้วยเหมือนอยู่กันสองคนบนโลกกันนะ
อ่ะอีกรอบไหมล่ะ
<laughs> เซนซิทีฟตอนไหนที่สุด
เนี่ยพอสะกิด
เห็นไหมเห็นไหม
ตอนนี้นี่แหละค่ะ
ไม่เป็นคนที่แบบว่าถ้าพูดอะไรออกไปแล้วแบบพูดความรู้สึกอะไรเงี้ยจะชอบแบบ
เห็นไหม
ร้องไห้
ในกองก็ร้อง <laughs> เลยนะครับมีอะไรอยากขอบคุณแล้วก็ฝากถึงแฟนๆใน Final EP วันนี้ไหมครับ
ค่ะก็EP สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ฝากความรักของเอมมี่กับบอนนี่
เอ้ยเดี๋ยว แพมกับดอกรักไม่ใช่เหรอนี่
เออใช่แพมกับดอกรัก
นี่นะฮะตรงกลางได้เลยจ้ะตรงกลางนะครับ นี่เรากำลังจะได้ดูกันแล้วนะครับตอนนี้ สองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ดูไปพร้อมกับทุกๆคนนะฮะ